หลังจากที่ได้แต่งงานกับเฮรา ได้ขึ้นครองบัลลังก์แห่งโอลิมปัส ปาซุสก็ได้พบกับช่วงเวลาอันแสนสงบสุข จะมีอะไรที่เทพเจ้าจะต้องการไปมากกว่า การได้ขึ้นปกครองทุกสรรพสิ่งอีกแล้วใช่ไหมล่ะครับ ปาซุสที่บัดนี้ได้นั่งบัลลังก์แห่งเหล่าทวยเทพก็คิดเช่นนั้น เฮ้ย ชีวิตตอนนี้นี่ดีจริงๆเลยนะ มีลูก มีเมีย มีบ้าน ฐานะก็มั่นคง เราคงไม่มีอะไรต้องกังวลอีกแล้วนะ เกิดเป็นซุสเนี่ยมันดีจริงๆ ปาซุสที่ได้นั่งพึมพำคิดกับตัวเองอยู่ได้ไม่ทันไร ในตอนนั้นเองก็มีเสียงเคาะประตูบ้านดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก เฮ้ย ใครมาวะ ก๊อกก๊อกก๊อก เออ กูรู้แล้ว กูรู้แล้วไอ้เหี้ยแป๊บนึง เฮ้ย ใครมันมาตั้งแต่หัววันเลยวะ ไงจะซุสหลานรัก เอ้า คุณยายไกอา เป็นไงมาไงครับเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เสียงเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ นั่นสินะ ก็นานมากแล้วนะ หลังจากที่เจ้าจัดการกับพ่อของเจ้า พอมาคิดดูแล้ว กาลเวลาเนี่ยก็ผ่านไปเร็วจริงๆเลย นั่นสินะครับ แป๊บเดียวเสียงยายกูแก่ไปเยอะเลย ว่าแต่คุณยายมาหาผมเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะ ขอยายเข้าไปข้างในก่อนได้ไหม ยืนนานแล้วมันเหนื่อย เริ่มแก่แล้ว กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดี โอเคครับ ได้ครับ เทพก็มีกระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีด้วยเหรอวะ โอเค เข้ามาครับ โอ้ บ้านหลังเบ้อเริ่มเลยนะเนี่ย อยู่ดีกินดีกันเลยสินะเนี่ยทุกคน ก็นะครับ ได้เป็นราชาแล้ว อะไรอะไรก็ดีขึ้นเยอะอะฮะ <laughs> ก็ตามที่เห็นแหละครับยาย โอ้ นั่น ฮีเฟสตัส เป็นยังไงบ้างล่ะ เหลนรักของยาย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ข่าวเลยนะ ก็ดีครับโอบ้าซัง โอ้มาทำอะไรครับเนี่ย ธุรกิจโรงหลอมของผมก็เพิ่งก่อตั้ง ก็คงต้องใช้เวลาให้มันหน่อยละครับยาย ดี เนี่ยนะ ถ้าตั้งใจขยันหมั่นเพียรมันก็จะเจริญอยู่แล้ว สมัยยายเลี้ยงพ่อแกนะ ตั้งแต่ยังเด็กๆเนี่ย ตอนนั้นน่ะต้องแอบเลี้ยงนะ พ่อแกถึงกับต้องกินนมแพะเลยนะ นมแม่เนี่ยไม่ได้กินเลยอ่ะ คิดแล้วเนี่ยก็ลำบากลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยแกนะฮีเฟสตัส แกเกิดมาเนี่ยมีเงินมีทองอ่ะพ่อแกหาให้หมดแล้วอ่ะแกก็ต้องพยายามเข้านะฮีเฟสตัสนะ ครับโอบาซัง โอ้ นั่นเอเรส เป็นไงบ้างอ่ะพ่อรูปหล่อนี่เพิ่งรีบไปไหน ไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะมาคุยกันก่อนมา ชิบหายละยายทวดมาเหรอวะเฮ้ยเอ้ยไม่มีใครบอกกูเลยวะเนี่ย ก็สบายดีครับยายก็ชิวๆฮะ โอ้ชิวๆเหรอ แล้วแอลิสบอกยายหน่อยสิว่าแกทำงานอะไรล่ะเงินเดือนเท่าไหร่กันล่ะ ก็ผมก็คือ <laughs> ผมทำฟรีแลนซ์นะครับยาย ฟรีแลนซ์อะไรคือฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์อะไรเนี่ยยายไม่เข้าใจเลยช่วยอธิบายหน่อยสิแอลิสก็แบบ รับจ้างสารพัดอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีงานอะไรให้ทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำอะไรเงี้ยครับยายเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะทำงานตามใจฉันอะไรนะแอริส ทำงานตามใจฉันมีอะไรให้ทำก็ทำงั้นเหรองั้นก็คือไม่ใช่งานประจำมาสิใช่ไหมยายเข้าใจถูกหรือเปล่า ก็ใช่ครับไม่ใช่งานประจำครับมันเป็นฟรีแลนซ์นะยายมันคือทำตามใจครับทำไปเรื่อยฮะโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยแล้วแบบนี้มันจะมั่นคงไหมเนี่ยแอลิสเฮ้ยดูพี่แกเป็นตัวอย่างสิ เขามีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยทำไมแกไม่เอาแบบอย่างพี่แกบ้างอะนี่ข่าวว่าฮีเฟสตัสก็จะแต่งงานกับอโฟไดด้วยนี่แล้วทำไมแกถึงไม่ทำมาหาอาชีพที่มันมั่นคงมีเงินเดือนบ้างล่ะแบบหมอวิศวะอะไรอย่างเงี้ยไม่ลองหาดูบ้างแอลิสเนี่ยฟรีแลนซ์มันจะไปรวยเมื่อไหร่อะยายไม่เห็นภาพเลยอะเฮ้ยหน้ากูเหมือนคนที่อยากเป็นหมอมั้งยายเฮียผมลองหลายๆอย่างอยู่อะครับฟรีแลนซ์มันก็ไม่ได้แย่นะครับยาย ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ธุรกิจก็ไม่มีหมอก็ไม่ใช่ วิศวะก็ไม่ใช่ แล้วแบบนี้ชีวิตแกมันจะมั่นคงกี่โมงอะแอลิส จิตไม่อีแก มาเสือกอะไรกับชีวิตกูวะถ้าไม่ใช่ยายกูนะกูโบกหลังแหวนไปเลยไอ้สัสเอ้ย ทีนี้เข้าใจที่ยายพูดใช่ไหมแอลิสแกคิดอะไรอยู่อ่ะเข้าใจครับยายผมเข้าใจฮะ <laughs> ไม่ได้คิดอะไรเลยครับยายตั้งใจฟังอยู่เอาน่ายายเจ้าแอลิสมันก็หาทางของมันอยู่อย่าไปกดดันมันมากสิ แล้วนี่ยายมาหาผมมีอะไรหรือเปล่าครับ คงไม่ได้มาแค่เยี่ยมพวกเหลนเฉยๆใช่ไหมยาย ก็ ใช่แล้วซุสมันก็ผ่านมานานแล้วนะที่เราปราบพ่อของแก อ่ะฮะใช่ครับมันก็ผ่านมานานแล้วครับแล้วยังไงก็นะ เราสองคนผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาด้วยกันก็ตั้งเยอะ ยายก็ช่วยแกหลายอย่าง ครั้งเนี้ยยายก็เลย อยากจะให้แกช่วยยายบ้าง แล้วคือยังไงฮะจะให้ผม ช่วยยายยังไงเหรอครับ ยายอยากให้แกแบบ ปล่อยพวกไททันออกมาจากทาทารัสได้ไหมอ่ะเห็นแกยายเถอะนะปาซุสนะครับผมที่ได้ยินเทพีไกอาพูดแบบนั้น ก็ถึงกับยืนขึ้นเลยเฮ้ย
กูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ยายจะให้ผมปล่อยพวกโลไททันเหรอยายคิดอะไรอยู่ยายโอ้ผมกับพี่ๆสู้กับพวกมันแทบตายจะให้ผมปล่อยพวกมันออกมาอย่างนั้นเหรอยายคิดอะไรอยู่ครับเนี่ยเอ้ยซูสฟังยายก่อนแกอย่าเพิ่งขึ้น คือแบบเนี้ยเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วพ่อแกป่านนี้ก็ไปเปิดร้านพิซซ่าแล้วตั้งกี่สาขาก็ไม่รู้อ่ะมันไม่มีอะไรจะต้องกังวลแล้วนี่ซูสใช่ไหมก็ปล่อยพวกไททันออกมาเฮ้อโหยายเพราะว่าผมอ่ะใจดีเหอะผมถึงได้เนรเทศพ่อไปอ่ะถ้าผมเอาจริงป่าเนี่ยลึงพ่อขาดไปแล้ว แต่ซูสแกก็ควรจะปล่อยวางได้แล้วนะละโลภโกรธหลงอ่ะกัมมุนาวัตติโลโก อ่ะนะรู้จักให้อภัยไงซูสไม่ได้ยายถ้าเราให้อภัยคนอื่นนะแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ล้างแค้นฮะไม่ได้เด็ดขาดครับยายยังไงเรื่องนี้ ผมก็ยอมไม่ได้เด็ดขาด เทพีไกอานะครับผมที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ต้องแบบว่ากำหมัดครับผมก็เพราะว่าความตั้งใจเดิมของเทพีไกอานะครับผมแกต้องการปล่อยให้พวกไททันเนี่ยออกมาจากคุกทาทารัสครับเพราะถึงแม้ว่าเทพีไกอาจะร่วมมือกับซูสเพื่อจัดการกับเหล่าไททันใช่ไหมแต่ว่านั่นมันก็เพื่อการสั่งสอนเทพโครนอสนะครับผมไม่ให้เหิมเกริมเฉยๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับเทพีไกอาก็ยังคงแบบว่านับพวกไททันเป็นลูกของตัวเองอยู่ดีครับทุกคนแต่ว่าป่าซุสของเราอะครับไม่ยอมนะเพราะว่าปาซุสแกตัดญาติกับพวกไททันไปแล้วครับถึงแม้จะไปปี้กับพวกไททันเยอะก็เถอะแต่ว่ายังไงเรื่องการปล่อยพวกไททันออกมาจากคุกทาทารัสนี่มันเป็นไปไม่ได้ครับสำหรับปาซุสเพราะฉะนั้นเนี่ยปาซุสเลยก็ไม่ยอมครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อความเห็นของเทพทั้งคู่เนี่ยไม่ตรงกันนะครับผมเทพีไกอานะครับก็เลยเลือกวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วครับผมในปกรณัมต่างๆมากมายบนโลกใบนี้นั่นก็คือ
領域展開。無料空想。
การใช้คุณไสยครับทุกคน ได้ซุสไอหลานเปรตในเมื่อแกนะลืมบุญคุณของฉันไม่ต่างกับพ่อของแก ลุ่มหลงในอำนาจงั้นฉันก็ขอสาปแกแกก็จงโดนลูกของตัวเองอ่ะตบเกรียนแบบพ่อของแกนะเถอะโดนไปซะไสยเวทระดับพิเศษไสยเวทโดนลูกตบเกรียน เรียบร้อยครับผมปาซุสก็โดนสาปแล้วนะยิดเม ซุสนะครับผมที่โดนเล่นคุณไสยใส่แบบนั้นเนี่ยก็ตกใจครับผมเชี่ยยายไล่คุณไสยใส่ผมเหรอเดี๋ยวก่อนยายทำแบบนี้ได้ยังไงแต่ไม่ทันที่ซุสนะครับผมจะได้ทำอะไรฮะเทพีไกอาเนี่ยก็เฟดตัวหายไปเรียบร้อยแล้วครับปาซุสนะครับผมหลังจากที่โดนคุณไสยเนี่ยก็เกิดอาการ panic ขึ้นทันทีครับผมเชี่ยเอ้ยเฮียยายแม่งเอ้ยทำแบบนี้กันได้ยังไงวะชิบหายแล้วกู เฮ้ยทำไงดีวะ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 มีอะไรหรือเปล่าครับโอโตซังอ้าวแล้วอุบ้าซังหายไปไหนแล้วเชี่ยเฮียมึงอย่าเข้ามาใกล้กูนะเว้ยฮิเฟสตัสเฮ้ยอะไรพ่อเป็นไรวะโบกเวกอะไรกันอะไรพี่เฮเฟสตัสฮะพี่ทำอะไรพ่อพี่ก็ไม่รู้แอริสอยู่ๆโอโตซังก็แบบนะมึงด้วยแอริสวันๆเอาแต่ต่อยตีไม่ทำการทำงานนี่มึงคิดจะใช้ความรุนแรงมาเพื่อจัดการกูเหรอวะฮะไอตัวหนึ่งเอ้ยกูรู้นะเว้ยเอาไอ้เหี้ยแล้วทำไมไงกูโดนพ่อกูด่าวะเนี่ยเหี้ยกูงงหมดแล้วมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นแม่งเอ้ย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 กูหลอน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 ไปหมดแล้วไอ้สัตว์เหี้ยเอ้ยซุสนะครับผมก็รีบวิ่งไปที่ห้องทำงานของตัวเองฮะแล้วก็หยิบสมุดเล่มหนึ่งออกมาครับผมสมุดเล่มนี้เนี่ยเป็นสมุดที่คอยบันทึกรายชื่อของเหล่าคอลเลกชันฮาเร็มของป๋าซุสเอาไว้นะครับผมซุสเนี่ยก็รีบเอามาเปิดอ่านเลยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเชี่ยเชี่ย เมียกูมี เฮราดิมิเทอร์เมทิสเทมิส เลโต ไมอาไดโอเน่ ยูริโนมีเนโมซีน เฮ้ยนี่กูซ้ำไปเยอะขนาดนี้แล้วเหรอวะเฮียแล้วลูกคนไหนมันจะตบเกรียนกูวะเนี่ยเชี่ยแม่งเอ้ยไม่น่าเลยกูเฮียทำไมลึงของกูมันถึงได้ซนขนาดนี้วะเนี่ยเฮียเอ้ยทำไงดีวะ ไม่ได้การละไม่ได้การแล้วอ่ะเราต้องทำอะไรสักอย่างละเชี่ย ซุสนะครับผมก็ได้ทำการตัดรายชื่อของเหล่าคนที่ไม่น่าจะเป็น คนมาตบเกรียนนะออกไปครับผมจนท้ายที่สุดแล้วนะครับ ก็เหลือเทพีเมทิสเนี่ยเป็นเทพองค์สุดท้ายนะครับผม ใช่ใช่ใช่มันต้องเป็นอีนี่แน่เลยเมทิส เพราะว่าเมทิสนะมันเป็นคนฉลาด มันเป็นเทพีแห่งปัญญา และอย่างมันก็มีเลือดของพวกไททันด้วย มันต้องเหลี่ยมใส่กูแน่ๆได้ในเมื่อ โลกจะเหลี่ยมใส่กูกูก็ขอเหลี่ยมใส่คนทั้งโลกยังจะดีสักกว่า ซุสนะครับผมที่คิดได้แบบนั้นเนี่ย ก็เลยวางแผนหลอกล่อเทพีเมทิสมาครับและก็เป็นแบบในคลิปเหล่าเทพโอลิมปัส part 2เลยนะครับผมเผื่อใครยังไม่ได้ดูฮะสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยครับผมก็คือเมทิสนะฮะก็ถูกซุสเรียกตัวมาเนี่ย แล้วก็เรื่องราวมันก็เกิดตามในคลิปนั้นเลยครับเมทิสจัง เนี่ยมีอะไรให้ดูอ่ะ
อะไรเหรอคะ
เนี่ยเข้ามาดูใกล้ๆสิ
อะไรเหรอ
รสชาติของเทพีเมทิสเหรอเนี่ย ก็นั่นแหละครับผมแล้วเทพีแอเทนาเนี่ยก็เกิดในหัวของซุสตามเหตุการณ์ที่ได้เกิดไปในเหล่าเทพโอลิมปัส part 2ประวัติของเทพีอาเทนาเลยนะแล้วนั่นแหละตอนแรกเนี่ยเทพีแอเทนานะที่เกิดมาครับผมก็ทำให้ป๋าซุสเนี่ยแบบเกรงกลัวลูกคนนี้มากครับคือแบบโอ้โหเพราะว่านั่นแหละฮะโดนคำสาปลูกตบเกรียนพ่อไปแล้วไงแต่เท่านั้นไม่พอนะนอกจากซุสเนี่ยจะติดคำสาปแล้วเทพีแอเทนาเองก็ยังเป็นแบบเทพที่เก่งมากด้วยครับผมคือ stat เทพไงทุกคนก็เลยทำให้ป๋าซุสเนี่ยเกรงกลัวมากแต่ว่านะสุดท้ายแล้วก็ตามในประวัติแหละครับวันเวลาเนี่ยก็ผ่านเลยไปเทพีแอเทนาเองก็ไม่ได้วางแผนจะตบเกรียนป๋าซุสแต่อย่างใดฮะหนำซ้ำเทพีแอเทนาก็ยังเป็นแบบลูกที่ดีของป๋าซุสอีกด้วยไงจนซุสเนี่ยมอบโล่เอจิสให้ก็ตามในคลิปนั่นแหละครับเรื่องราวมันก็เลยแบบเหมือนว่าจะจบลงตรงนี้ใช่ไหมทุกคนเทพทุกคนก็แบบ happy ใช้ชีวิตมีความสุขซุสก็แบบเริ่มลืมเรื่องราวคำสาปแล้วก็เหมือนจะปล่อยวางเรื่องคำสาปไปแล้วครับก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆฮะก็กินขี้ปี้นอนมีลูกออกมาเยอะเลยมีอพอลโลอาร์เทมิสเฮอร์เมสอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตก็แบบอีกเพียบอะครับที่เป็นลูกป๋าซุสไงแต่นั่นแหละครับเรื่องราวอะเหมือนจะเป็น happy ending ใช่ไหมทุกคนมีความสุขแต่ว่ามันก็ยังมีเทพองค์หนึ่งที่ไม่ได้มีความสุขไปด้วยนั่นก็คือเทพีไกอาตัวต้นเรื่องนั่นแหละครับเทพีไกอาฮะก็รอวันที่จะมีลูกมาตบเกรียนพ่อใช่ไหมแต่ว่าลูกคนนั้นเนี่ยก็ยังไม่โผล่มาสักทีเทพีไกอาก็แบบทำไมไอ้ซุสมันยังไม่โดนจัดการวะหรือนี่ไสยเวทของกู มันจะเสื่อมเหรอหรือว่ากูแก่เกินไปแล้วเหรอเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่เข้าใจเลยเฮ้ยเอ้ย แบบนี้เราไม่ได้แล้วฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ใช่ในเมื่อมันไม่มีลูกมาตบเกรียนได้ฉันจะเป็นคนตบเกรียนมันเองเทพีไกอาครับผมที่คิดแบบนั้นได้เนี่ยก็ได้เริ่มทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างครับเนื่องจากที่ว่าเทพีไกอาเนี่ยแกเป็นแบบผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษอะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อคำสาปของแกไม่ทำงานเนี่ยแกก็เลยใช้วิธีการอื่นแทนครับผมนั่นก็คือการ summon วิญญาณคำสาปขึ้นมาฮะ
โอ้มันกึกกึยมันกึกกึยมันกึกกึยเพียงโอ้มันกึกกึยมันกึกกึยมันกึกกึยเพียงโอ้มันกึกกึยมันกึกกึยมันกึกกึยเพียงโอ้ มตูม
เท่านั้นแหละครับผมวิญญาณคำสาปก็ได้จุติขึ้น
นี่มันที่ไหนกัน ตื่นได้แล้ว <laughs> วิญญาณคำสาปของฉันต่อจากนี้ไป ฉันคือแม่ของแก
แล้วท่านเป็นใครกันท่านแม่
ฉันน่ะเป็นใครไม่สำคัญหรอกนะแต่ว่าสิ่งที่แกจะทำต่อไปนี้น่ะสำคัญกว่ามากแกจงฟังฉันให้ดีแก จะต้องไปจัดการพวกเทพโอลิมปัสให้กับฉันไทฟอน
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ หากข้อมูลที่เล่าออกไปมีความผิดพลาดตรงไหนหรืออยากให้ channel เนี้ยปรับปรุงตรงส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ พวกผมขอฝากช่วยกดติดตามหากชอบผลงานช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับ channel เล็กๆนี้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงมากๆเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยโอมมะลึกกึกกึ๋ย เพลงแม่งอย่างเก่า